เราน่าจะแบบเป็นตัวท็อปแล้วพี่ตอนเนี้ยเราเป็นตัวท็อปเว้ย กูจะได้ใส่วันไหนนะจุหมวก6หมวก5กูเนี่ย เออ แค่นั้นแหละ ต้องได้เตือนสติเหรอ พี่ดีไหม
พี่มองสี่ครับ
เฮ้ยลืมเปล่า
แม่ พี่ว่าไม่ได้เอามา
ถ้ามีเครื่องยิงใหญ่นะเว้ยป่านนี้แบบก๊อตไปนานละ ปิดเสียงยิงหน้าใครเปิดที่อะไรล่ะ แค่นั้นแหละ มาร์กหน่อยพี่
Marked a location.
ตัวอื่นไม่เห็นนะ
เอ้าทำไมไม้เกมนี้มันตัดไม่ได้วะ
<laughs>
สภาพ เอ้าตัวเดียว
เพื่อนไปไหนวะ
ไม่เห็นกล้องแดงสักครั้ง
น่าจะเป็นศพเพื่อนและของแดง
ไม่ขอ สีฟ้าเอาอยู่ สีเขียวอะไรเงี้ย ดักแท็กไม่ตกด้วยดวงโคตรดี อุ้ย แตกพี่
น้องหนึ่ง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  บ้านแตก สองตัว
Watch out! Watch out!
เอาดิเฮียน็อกไปดิน็อกเปล่าวะ ไม่รู้แน่เจ็บเลยทำไมน็อกก็เจ็บอะ
เฮ้ยของใครชมพูวะ
ของผมครับ
มี MK ด้วย
จริง
ชมพูก็สุนวะเอ้ยกว่าห้ากว่าห้า ใส่กว่าห้าหน่อยเดี๋ยวของใคร
Marked an enemy's death crate.
ของพี่เอง
ผมไม่ของผม ผมมีพีโอ้โหเอ้ยโอ อะไรวะ
ใส่กว่าห้าหน่อยใส่กว่าห้าหน่อย ใส่กว่าห้าไว้หน่อย
ใส่ไว้แล้วพี่
โอเค
พี่กำลังพูดกับอากาศอยู่พี่
ไปเก็บสะพงสะพายไว้ให้หมดเลย
คือทิ้งชุดสามเลยอ่ะคิดดูดิ แต่เอาคูณสาม โหอะไรวะ ยาอยู่ไหนยาเอ๊บ ด้วย ใครเก็บยาไปหมด ทิ้งมาซะ
เบาได้เบาได้อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
มีการปล้น
ไปดูบอลแล้ว
เบาที่ เบอร์สอง
Watch out!
ไปเร็วลงไปเร็ว ของตัว ของหก ในของแน่นเอียนเลยพี่ไปมีสองตัว
Watch out!
หมด
พี่กล่องชมพูอ่ะ แค่นั้นแหละกล่องห้า
MK ฟ้าเนี่ย เป่าห้าเหรอยืมใส่หน่อยเดี๋ยว
พี่เกาะ เฮ้ยมีแผ่นทองด้วย สนใจไหมครับสนใจเปล่าสนใจก็ทำหรือเปล่า
เก็บ MK
พี่ดูดิดูหน้ากากดิ โคตรเปรี้ยว
ไปนี่แหละ
เอาบานาปะ ผมขอดูราคาเป็นนึงนะพี่
เหมือนจะมีตัววิ่งไปร้านค้านะ
บอท
ริมน้ำน็อก
Watch out!
อยู่หินเลย
Marked a location.
อยู่แถวร่องกลาง
เอาอีกเลยพี่เขาเลยเอาอีก
ช่วยนีโน่หน่อย ตรงไหนอีกตรงไหน
ตรงเดิมพี่ตรงเดิม
หมดหมดหมด
กล้องใครอะสองกล้อง โอ้โหกล้องของดีด้วย
ในบอสมีอ่ะ
ลูกสี่พวกที่จะพูด น่าจะมีนะ ได้ยินแล้วนี่ปืน ดัง ดังโครมครามโครมคราม
มีตัวไหนมีปืนบอมเลย
ก็ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ไปไหน
ยิงบอสละ เฮ้ยเฮ้ยระวังนะ
ตัวหกอ่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อน
เออพี่ ใครก็ได้ อย่านะอย่านะ อย่าความคิดแปลกๆนะไอ้สัส
Watch out!
จะไปแค่ไอ้เพื่อนเหลือวีเดียวเองอ่ะ
หืม เชี่ยกูโดดมาหาระเบิด
ไอ้เหี้ยก่อหก
เอา มันแตกกันอยู่พี่ จุดสี่เกี่ยวกาดไอ้เหี้ยตัวสี่ตัวเนี้ย
จริง
ฝากใส่ชุดห้องหน่อยเลย
จุดหก ตาย
การติดพีจี
ไปแล้วกู
ปั๊มยาก่อนพี่
แล้วเบอร์สองไปไหนวะน่ะ
เหี้ยกระสุนหมด
ที่ตัวสี่
โดดออกข้างกำแพงเลยพี่ มุมมันเสียเปรียบอะ
กระสุนหมด
แข็งใจวิ่ง
มันมีตัวบนเนี้ย
Watch out!
นั่นแหละพี่แข็งใจวิ่งเลย รอล็อบบี้นะ
ไม่น่ารอดหรอก
รอดดิรอดรอด
รอดพี่รอด
เฮ้ยมันเห็น
ตามสุดเลยด้วย
มา มากูเอา ไอ้เหี้ย